สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่านิทานเรื่องสองตายาย โดยใช้เทคนิคการเล่าไปวาดไป พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ
เขาแห่งหนึ่ง มีตายายสองคนอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสองมีผืนนาขนาดเล็กๆรูปสามเหลี่ยม วันหนึ่งในฤดูฝน ตากับยายจึงชวนกันไปทำนา ยายจึงพูดกับตาว่า
เนี่ยตา ฝนก็ตกแล้วนะ เราหาวิธีกักเก็บน้ำไว้ทำนาดีกว่า เออสิยายเอาสิ งั้นพรุ่งนี้เราไปทำนากันดีกว่า
เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองก็ไปยังที่นาและช่วยกันปั้นคันนา
ตุ้ม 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 เอ๊ะตา เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยยายนั่นมันอุกกาบาตตกนี่ กลางหุบเขาซะด้วย โหตา ต้นไม้หักโค่นหลายต้นแน่
นานวันต้นไม้บนภูเขาที่โดนอุกกาบาตก็เริ่มแห้งเหี่ยว ทำให้ทั่วทั้งหุบเขาเกิดความแห้งแล้ง ตากับยายจึงช่วยกันไปปลูกต้นไม้บนภูเขา และในไม่ช้า ต้นไม้ที่ตากับยายปลูกไว้ ก็โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น ทำให้ทั่วทั้งหุบเขามีความอุดมสมบูรณ์ และมีฝนตกตามฤดูกาล ตากับยายก็อยู่ร่วมกันใต้หุบเขาอย่างมีความสุข นิทานของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย นั่นก็คือ รูปไอศครีมนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามจะทำให้เราประสบความสำเร็จ